สู้ๆนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ค่ะ วันนี้พี่สาวมาเยี่ยมบ้านนะคะ พี่พัดค่ะ อยู่ข้างหลังค่ะ
เออ สวย
สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันนะคะ พี่พัดค่ะ ครั้งแรกค่ะ
มาหาน้อง อ๋อ สวยไหมนี่ สวยทุกคนบ่ ว่าจังใด
ว่าจังใดก็สวยทุกคนเนี่ยเนาะ ดูพี่หุ่นเพรียวเพรียว
แก่แล้ว
พี่หุ่นดีมากเลย
แก่แล้ว แก่แล้ว
น้องอ้วน
เออ ได้ ได้ เอา
วันนี้พี่มาอุดหนุนน้องค่ะ ดอกไม้อยู่ข้างหลังค่ะทุกคน
โอ้ สวยมากเลยค่ะ ดอกไม้ดูเอาค่ะ สวยมากเลยนะคะ ดูเอาเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่พัด
โอเค
คิดถึงมากเลย
เอ้ย เออ
คุยกัน
สวยว่ะ เออ
คุยกันแต่ทางโทรศัพท์นะจ๊ะ
ครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกมาเจอน้องค่ะ โอ้ ต่อไปจะมีครั้งต่อไปอยู่ รออีกก่อน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเจอกันบ่อยๆ
เออ โอเค
โอเคค่ะ สู้ๆนะคะ
เออ
อ่ะ mini heart mini heart รักกัน <laughs> love love ค่ะ